ไม่ใช่ปีถ้าของอะปีทำความผิดอะไรที่ต้องมามามาเป่านกหวีดหลายกันนั้น
ไม่ได้เป้าหนองวิหลานนะครับคืออันนี้เป็นการที่มาช่วง
เดี๋ยวจะคุยก่อนมาถึงข้ามาแบบนี้
เป็นการ
คุยกันก่อนเลย
เดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ครับพี่น้องฟังนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเป็นผู้เจรจาครับ
ไม่เป็นขี้ใครแต่สิ่งไม่เจริญ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับ ต้องการให้ศาลไหม การการนี่คือประชาชนก็หมายเรียกร้องให้ศาลยึด
เรียกร้องแล้วไปเรียกร้องที่อื่นที่นี่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับใครอันนี้คือทำงานเพื่อการศึกษา
การทำการ มามาชวนครับคือมาชวนเพื่อการศึกษามาชวน
แต่วัน เขาชวนชวนได้แต่ว่าไม่ใช่มาเป่านกหวีดอยู่แบบนี้
มาชวนครับมาชวน แต่ว่าให้ต้องการให้ศาลปกป้องประชาชน ศาลก็ไม่ยอมนะครับศาลก็ไม่ยอม
ให้เข้าใจตรงกันครับในส่วนของ ที่ว่านผู้ราชการต่างไล่นะครับนะ ขอให้เข้าใจ นะครับให้ไว้ใจ เราเป็นกรณเอง เมื่อทางอำเภอปิดทางกรณก็ยินดีจะปิดครับเหมือนกันครับ ไปกันนะ
เดี๋ยวนะพี่น้อง เราอยาก เราอยากฟังเสียงจากผอ กศนของอำเภอฉวางค่ะ ว่าการจะให้ความร่วมมือกับเราอย่างชัดเจนไหมครับพี่น้องครับ
ค่ะเมื่อกี้นะ มีคนเข้าไปในสำนักงานไปถึงบอกว่าสั่งปิดกศน โดยที่ว่ากศนไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยนะคะอยู่ๆไปถึงไปสั่งปิดแล้วก็ไม่มีคนไปเจรจา ตัวดิฉันเองซึ่งเป็นผู้บริหารในตรงนั้นถามว่าจะปิดไปโดยพลการได้หรือไม่พอเป็นหน่วยราชการไม่ได้เป็นขี้ข้าใครไม่ได้เป็นขี้ข้าทักษิณไม่ได้เป็นขี้ข้าใคร แต่ที่ไม่แต่ที่ไม่ได้ปิดตามความต้องการของพวกฐานั้นเนื่องจากว่าคนที่ไปเจรจาก็ไม่มี และคนที่สั่งการตัวดิฉันเองก็ไม่มี ซึ่งดิฉันเองก็เดินจากสำนักงานเพื่อที่จะมาหานายอำเภอแต่ทราบว่านายอำเภอไม่อยู่มีปลัดอาวุโสเป็นผู้รักษาการในเมื่อท่านต้องการให้ปิดสำนักงานก็ยินดีที่จะปิดแต่ว่าต้องมีคนเจรจาอยู่ๆจะให้ดิฉันปิดเองเป็นไปไม่ได้ค่ะเพราะว่าเป็นดิฉันรับราชการ
พี่น้องทั้งหลายใครไม่ได้เข้าไปสำนักงานนะคะแต่แกออกมาตุ้งชักหน้าชักตาเลยไม่ได้เลย